นกชายคาคืออะไรครับ นกชายคาคืออะไร นกชายคาคือนกหัวจุกเนี่ยนกหัวจุกเนี่ยนะมันจะมีนกแข่งกับนกชายคา นกแข่งเนี่ยคือสามารถพาไปแข่งที่ สามารถพาเข้าราวแข่งกับเขาได้นั่นคือนกแข่ง แต่นกชายคาที่เราพูดถึงกันก็คือนกที่ไปแข่งไม่ได้ แต่พอไปแข่งแล้วมันไม่ค่อยร้องไปแข่งแล้วมันไม่สู้เขาไปแข่งแล้วมันไม่มีผลงานสุดท้ายคนเลี้ยงก็ เอากลับมาแขวนที่บ้าน นะก็กลายเป็นว่านกตัวนั้นก็คืออยู่ที่บ้านก็เป็นนกชายคาบ้านแขวนไว้เพื่อ แขวนไว้เพื่อ <coughs> ฟังเสียงแขวนไว้เพื่อฟังเสียงแขวนไว้เพื่อแก้เหงา นะแต่จริงบางทีนกชายคา เราซื้อนกชายคามาเนี่ยถ้าเราเก่งๆนะมันก็มีโอกาสที่จะแต่งขึ้นนะแต่ส่วนใหญ่ที่มันแข่งไม่ได้เพราะใจมันไม่ค่อยสู้ตรงเนี้ยแต่เวลาอยู่ที่บ้านอ่ะมันร้องอยู่แล้วครับนกชายคานะมันร้องมันเล่นปกติครับเพราะอยู่ที่บ้านเนี่ย มันไม่ได้กดดัน ถามว่าทำไมเราถึงแบ่งนกเป็นทั้งนกชายคาและก็นกแข่ง ด้วยกฎกติกาของการแข่งนกเนี่ย มันทำให้นกบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถแข่งขันได้เนื่องจากอะไรรู้ไหม เนื่องจากกฎกติกาเนี่ยสมมติอ่ะ อย่างแรกที่ไม่ว่าจะประเภทไหนอ่ะไม่ว่าจะเสียงทองสากลดาวรุ่งนับดอกเนี่ย นกต้องเอามาเทียบกันนกต้องเอามาแขวนเรียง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 กันถูกไหมไม่ว่าจะประเภทไหนอ่ะเราต้องแขวนบนราวแข่งใช่ไหมแล้วก็มาเรียงเรียงเรียงกันดังนั้นเนี่ยนกบางตัวเนี่ยเวลามันเรียงกันเนี่ยมันไม่ร้อง เนื่องจากมันไม่สู้นกพอเทียบนกแล้วว่ามันไม่สู้พอเทียบกันแล้วเนี่ยมันแพ้ทางกันมันไม่สู้กัน มันก็เลยแข่งไม่ได้ทั้งที่จริงๆอ่ะนกตัวนั้นอ่ะอาจจะร้องดีก็ได้นะถึงใจไม่ดีแต่พอแขวนที่บ้านโอ้โหร้องเยอะร้องเล่นร้องลิก มันทั้งร้องทั้งเล่นทั้งลิกถ้าเราแขวนที่บ้านแต่เวลาไปเทียบ กันแล้วเนี่ยกติกามันต้องเทียบกันถูกไหมถ้ากติกามันแขวนห่างๆกันมันอาจจะชนะก็ได้แต่พอไปกติกาทุกตัวมันต้องมาเทียบกันหมดอ่ะดังนั้นน่ะมันก็เลยเป็น มันแข่งบนราวแข่งไม่ได้ก็กลายเป็นนกชายคาคือกติกาของการแข่งขันเรามันบังคับไงครับดังนั้นก็เลยแยกเป็นนกแข่งได้กับแข่งไม่ได้ และแข่งได้ก็คือมันก็เปลี่ยนไปตามเกรดอีกความสามารถของนกอีกเนาะ